สวัสดีครับก็กลับมาพบกับกองรวมกัน Channel นะครับวันนี้ก็อยู่ในช่วงของ Home Coffee กาแฟบ้านๆนะครับวันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้แคปซูลรีฟิลนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวิธีการใช้งานจะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ข้อดีข้อเสียของแคปซูลตัวนี้ด้วยนะครับพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในวันนี้นะครับก็มีนี่เลยครับ ก็เป็นเครื่อง Dolce Gusto นะครับจากเนสกาแฟนะครับเครื่องทำกาแฟสดนะครับแล้วก็มีชุดนี้ครับก็คือเป็นแคปซูลรีฟิลนะครับจาก Zen Barista นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในชุดที่แถมมาด้วยนะครับก็จะเป็นตัว tamper นะครับ ต่อมาก็เป็น ที่บดกาแฟนะครับที่ต้องมีนะครับ แล้วก็ เครื่องชั่งน้ำหนักนะครับแบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็เมล็ดกาแฟนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ เลือกใช้เป็น บราซิลนะครับสำหรับแคปซูลรีฟิลนะครับเหมาะกับใครนะครับก็เหมาะกับคนที่ อยากจะเปลี่ยนรสชาติกาแฟนะครับแต่ว่าในท้องตลาดเนี่ยอาจจะยัง ไม่มีรสชาติที่เราต้องการนะครับที่มีขายอยู่ตอนนี้ก็ น่าจะเป็น ของเนสกาแฟนะครับแล้วก็มี Starbucks นะครับ แต่ว่าเราสามารถเลือกเมล็ดกาแฟได้เองนะครับ ในวันนี้ผมก็ ลองเปลี่ยนรสชาติดูนะครับโดยใช้เมล็ดกาแฟของบราซิลนะครับ มาใช้กับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวิธีการทำจะเป็นไงนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูนะครับว่าข้างในนี้มีอะไรให้เราบ้างนะครับ ก็ จะมีคู่มือนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ ก็ มี ช้อนมาให้นะครับ ก็ ตัวแคปซูลของเรานะ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นตะแกรงแล้วก็มีฝาปิด ก็มี ฐานสำหรับวางมาให้ด้วยนะครับ ในคู่มือนะครับ ก็บอกว่า บดกาแฟนะครับแบบเอสเปรสโซ่ ความละเอียดประมาณ เกลือผงปรุงทิพย์นะครับ ก็ใช้ กาแฟประมาณ 6-7 กรัมนะครับ ต่อครั้ง ก็ มีตัว tamper มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ หน้าสัมผัสก็น่าจะพอดีกันตอนนี้ นี่ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชั่งกาแฟกันนะครับ โดยวันนี้ก็ใช้กาแฟ 6 กรัมนะครับ ในการชงกาแฟนะครับ ก็เราทำตาชั่งให้เป็นศูนย์นะครับ ใส่กาแฟได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะมาบดกาแฟกันนะครับ โดยเครื่องบดกาแฟวันนี้นะครับ ผมก็ใช้ เป็น Timemore C2 นะครับ เดี๋ยวมาตั้งเบอร์บดกันนะครับ ก็การบดกาแฟในครั้งนี้นะครับ ผมจะตั้งเบอร์บดไว้ที่ 15 คลิกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการใส่ไปที่แคปซูลนะครับ โดย ตัวแคปซูลเนี่ยจะมีขีดบอกด้วยนะครับว่า ใส่ได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ ก็จะเขียนว่า max นะครับ อยู่ที่ขีดตรงนี้นะ เมื่อใส่กาแฟเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ tamper นะครับ ก็วางลงไปเฉยๆเลยนะครับ วางไม่ได้เลยนะครับ ตัว tamper มีน้ำหนักอยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องกดมันมากนะครับ วางแล้วก็หมุนนิดนึงนะครับ เพียงเท่านี้ก็ เรียบแล้วนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมี ตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ทำการปิดตัวนี้นะ ลงไป แล้วก็ปิดฝาได้เลยครับ ครับ ตอนนี้แคปซูลของเราก็ พร้อมแล้วนะครับสำหรับการชงกาแฟนะครับ เราก็ทำการเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ ยกฝาขึ้นนะครับ วิธีการใส่นะครับ ดึงถาดออกมาอย่างนี้นะครับ ตัวแคปซูลนะครับ จะมีรูอยู่นะครับ นี่นะครับ รูนี้นะครับ ให้ทำการใส่ไปที่ ถาดแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้รูกับตัวขีดตัวนี้นะครับ ตรงกันนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็กดลงได้เลยนะครับ พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกาแฟที่ได้กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะเห็นได้ว่ามีครีม่าออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตัวแคปซูลนะครับ สามารถทำครีม่าออกมาได้ ค่อนข้างดีเลยนะ เราก็ได้กาแฟบราซิลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่เดี๋ยวมาชิมดูครับว่ารสชาตินั้นจะเป็นยังไงนะครับ โอเคเลยครับสำหรับการสกัดจากแคปซูลรีฟิลตัวนี้นะครับ ซึ่ง จากที่เห็นในคลิปนะครับ ก็สามารถทำครีม่าออกมาได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีความหอมนะครับ ของตัวกาแฟ ได้ดีเลยนะ ข้อสังเกตสำหรับแคปซูลตัวนี้นะครับ เนื่องจากแคปซูลเนี่ยเป็นสแตนเลสสตีลนะครับ ซึ่ง จะเก็บความร้อนไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ ไม่ควรแบบ รีบเอาออกมา เพราะว่ามันจะจับไม่ได้ มันร้อนมากนะครับ ก็อาจจะต้องรอให้มันเย็นลงสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยเปิดนำมาออกมาไปล้างนะครับ วิธีล้างก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ก็คือเคาะกากกาแฟออกนะครับ แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่า น้ำสะอาดนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมาก นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องกองรวมกัน Channel ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ